ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของเราวันนี้ค่ะอยู่กับนายวุฒิชัยอุตสาหะหัวหน้าส่วนการตลาดและพัฒนาธุรกิจสำนักงานไปรษณีย์เขตเก้าหรือพี่แจ้นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่แจ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านครับ
แน่นอนว่าพี่แจ้มาอย่างนี้นะคะก็ต้องมีเรื่องราวมาบอกมาเล่าเช่นเคยค่ะสำหรับกิจกรรมที่ทางไปรษณีย์กำลังจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คือการจัดงานที่ระลึกวันไปรษณีย์โลกประจำปีนี้นั่นเอง
ครับ ถูกต้องครับ
จัดที่ศูนย์การค้าไดอาน่า
ครับ
กิจกรรมมีอะไรบ้างคะพี่แจ้
ครับ ก็เป็นความโชคดีของพี่น้องชาวสงขลาหาดใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็คือสงขลามาสนุกสุขทั้งปีที่สงขลาปีนี้เราก็เลยมาจัดงานที่หาดใหญ่ของเรานะครับ
ค่ะ
ก็วันแรกพรุ่งนี้เรียนเชิญนะครับ เป็นพิธีเปิดนะครับ วันที่เจ็ด ตุลาคมนะครับ งานเรามีสามวัน เจ็ด แปด เก้า นะครับ ที่ห้างไดนาหาดใหญ่ พรุ่งนี้สิบ สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีหรือบ่ายสองครึ่งโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
เรามีพิธีเปิดโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ให้เกียรติกรุณามาเปิดงานนะครับเรียนเชิญทุกท่านเพื่อที่จะมาดูความอลังการในพิธีเปิด
อ่า
ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของคอนเซปต์ไปรษณีย์ไทยร่วมคิดเพื่อเศรษฐกิจดิจิตอลนะครับ
อืม
ก็ไล่ เรียงความยาวตั้งแต่สมัยที่เราเป็น การก่อตั้งใหม่ๆ สมัยโบราณโบราณเลยครับ
อ่า แรกเริ่มกันเลย
แรกเริ่มเลยครับจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะครับ เป็นยุคดิจิตอลยุคของอีคอมเมิร์ซยุคของการขายสินค้าออนไลน์ต่างๆนะครับเราก็จะผสมผสานที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ อืม
หลายท่านบอกว่ากำลังกระแสฮอตฮิตเหลือเกินสำหรับทศกัณฐ์และนางสีดานะครับงานนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับสำหรับพิธีเปิดพรุ่งนี้เราก็ได้เรียนเชิญนะครับทศกัณฐ์และนางสีดานะครับ
อ่า
มาร่วมพิธีเปิดงานของไปรษณีย์โลกเราด้วยนะครับ
แหม่เชิญตัวละครที่กำลังอยู่ในกระแส
ถูกต้องครับ
เอามาในพิธีเปิดของเราในวันพรุ่งนี้ด้วย
ครับเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับ ได้เซลฟี่ถ่ายรูปอะไรต่างๆ กันอย่างสนุกสนานนะครับ ให้เป็นกิจกรรมภาคบันเทิงผสมผสานไปเลยครับ
อ่าสำหรับใครที่อยากจะไปเซลฟี่กับทศกัณฐ์กับนางสีดาหรือว่าไปดูในส่วนอื่นๆของไปรษณีย์โลกนะคะที่เขาจัดงานกันก็สามารถไปได้ในพิธีเปิดวันพรุ่งนี้
ครับ ครับ
นอกจากนั้นวันที่แปดวันที่แปดมีกิจกรรมอีกหลายอย่างเช่นกัน
ครับผมก็ตลอดสามวันก็จะมีเรื่องของการจัดบอร์ดเทศกาลวิวัฒนาการการให้บริการของไปรษณีย์ไทยตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
การที่จะผสมผสานกับสิ่งที่จะเป็นเรื่องราวของมิติใหม่ๆของไปรษณีย์ไทยนะครับ พอวันที่แปดเนี่ยนะครับเราก็จะมีเรื่องราวของการบันเทิงนะครับ
อืม
เรื่องราวของการ บรรยายให้กับน้องๆนักเรียนด้วยนะครับ บันเทิงก็จะได้แก่มีนักร้องที่กำลัง จะมีชื่อเสียงโด่งดังของภาคใต้เรานะครับ ก็คือคุณกรณ์ท่าแคซึ่งเพลงของเขาก็จะมีเพลงอ้อล้อมีเพลงเกี่ยวกับทางใต้ๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ชิงเปรตล่าสุดก็ยังมีเพลงเขาอยู่นะครับ
อืม
ก็จะมาร่วมขับขานเสียงเพลงเพราะๆให้เรา ขณะเดียวกันก็คนของไปรษณีย์ไทยก็จะมานำเสนอ ความสามารถพิเศษเช่นมายากลไปรษณีย์ไทยนะครับซึ่งออกหลายงานแล้วครับคนนี้นะครับ
อ่า อ่ามีด้วย ค่ะ
ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจสำหรับผู้ชมหลายท่าน แต่ครั้งนี้มาชมฟรีนะครับ ที่ห้างไดนาหาดใหญ่เขาจะมาเสนอผลงานเขาในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งหนังตะลุง
มีหนังตะลุงค่ะ
ครับ ซึ่งก็เป็นพี่น้องของคนไปรษณีย์ไทยนะครับ ที่ ควนเนียงนะครับจังหวัดสงขลานี่แหละครับมาดูสีสันมาดูทีเด็ดมาดูมุกฮาของเขาซิว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ
นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าไปรษณีย์ตราไปรษณียากรของสะสม
ถูกต้องครับในส่วนตรงนี้ก็อยากจะ เรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่านะครับสิ่งของที่เป็นสิ่งของที่ประหยัดลดราคาเนี่ยจะอยู่ในงานนี้ทั้งหมดที่เรานำมาเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปสั่งซื้อสินค้าไกลๆนะครับเราก็อยากจะอำนวยความสะดวกให้เช่นสแตมไอ้ไข่สแตมวัดเจดีย์หรือวัดไอ้ไข่นี่นะครับนครศรีธรรมราชเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็วันที่สิบเก้านี้จะมีทำพิธีปลุกเสกนะครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนอาจจะไม่มีเวลาไปหรืออาจจะไปและเสียค่าใช้จ่ายน้ำมงน้ำมันต่างๆก็มาในงานครับเราเปิดโอกาสทุกท่านจองเป็นเจ้าของนะครับซึ่งจะมีการปลุกเสกในวันที่สิบเก้านี้นะครับเพราะฉะนั้นสแตมป์ของท่านที่จองไว้เนี่ยนะครับจะได้รับการปลุกเสกจากพิธีทางวัดด้วย
อืม อ่า ไม่ใช่สแตมป์ธรรมดาที่ปกติไปซื้อมาแล้วเก็บเป็นที่ระลึก
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
มีการปลุกเสกเรียบร้อยด้วย
ครับก็ร่ำรวยกันเรียกว่าเรียกว่าทำธุรกิจต่างๆเรียกว่าฟูเฟื่องนะครับหลายท่านละเนื่องจากว่าไปบนบานศาลกล่าวแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
นะคะ อ่า และสแตมป์อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับไฮไลท์ที่สุดก็จะเป็นเรื่องของสแตมป์ทองนะครับซึ่งเป็นสแตมป์ทองสองวโรกาสมงคลของคนไทยของเรานะครับก็คือพระราชพิธีนะครับ
ค่ะ
มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบนะครับ
ค่ะ
ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ก็อีกด้านหนึ่งอีกอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นวโรกาสเป็นสแตมป์ทองเหมือนกันครับเป็นวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นะครับวันนี้ความเป็นจริงก็คือว่าสแตมป์สองชุดนี้แทบจะหาไม่ได้นะครับและว่าไปรษณีย์ต่างๆก็อาจจะจำหน่ายหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในงานนี้เราจัดทำพิเศษแล้วเราสั่ง พิเศษมาจากไปรษณีย์ไทยส่วนกลางเพื่อที่มาเป็นคู่กันเป็นมหามงคลสแตมป์คู่กันแล้วท่านเอาไปใส่กรอบไปเคลือบวิทยาศาสตร์แล้วแต่
อืม
ครับมอบเป็นของขวัญมอบเป็นสิ่งของที่เป็นสิริมงคลประจำบ้านประจำออฟฟิศได้
คือถ้าเกิดใครที่พลาดสแตมป์ชุดนี้สามารถไปหาซื้อกันได้ที่งานนี้
ครับ ในงานนี้เลยครับในงานนี้เลยครับไปรษณีย์ต่างๆอาจจะไม่มีหรือมีอาจจะมีแค่ชุดเดียวเป็นต้นครับ
อ่า อ่าโอเคค่ะ ส่วนวันสุดท้ายก็คือวันที่เก้าค่ะพี่แจ้ เห็นว่ามีการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งกันด้วย
ครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของไปรษณีย์ไทยที่อยากจะส่งเสริมสนับสนุนให้น้องๆเยาวชนนะครับที่มีความรู้ความสามารถ ที่มีความสามารถด้านการร้องเพลงไทยลูกทุ่งเนี่ยนะครับอายุไม่เกินสิบห้าปีหญิงก็ได้ชายก็ดีนะครับมีเวลาว่างมาสนุกกันครับก็
ค่ะ อืม
สมัครได้ที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วก็ถึงวันงานหรือจะมาที่สมัครที่ห้างไดนาก็ได้นะครับของรางวัลก็จะเป็นเรื่องของเงินสดนะครับ สามพัน บาท สองพัน บาท หนึ่งพัน บาทแต่ขณะเดียวกันก็แอร์เอเชียครับสนับสนุนสิ่งของที่ระลึกสวยงามมากนะครับได้มาซึ่งถือว่าเป็นพันธมิตรที่ดีของไปรษณีย์ไทยในการให้บริการ
อ่า
อี บี เอส Super Speed นะครับ
ค่ะ อาจจำกัดจังหวัดไหมคะสำหรับน้องๆบางทีจังหวัดใกล้เคียง
โอเพนเลยครับสำหรับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของการเปิดให้น้องๆได้มีโอกาส
น้องๆจังหวัดปัตตานีก็มาได้น้องๆจังหวัดพัทลุงก็มาได้สงขลาก็มาได้มากันได้ทุกอำเภอ
ได้หมดเลยครับ ครับ ครับจริงๆแล้วเราดูแลเจ็ดจังหวัดภาคใต้นะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะอยู่แปดจังหวัดเก้าจังหวัดอะไรต่างๆแล้วแต่
อ่า ค่ะ ได้หมด
นะครับมาเลยครับก็เปิดโอกาสให้พี่น้องๆเยาวชนได้แสดงออกความสามารถในการร้องเพลงไทยลูกทุ่งครับ
อ่าน้องๆคนไหนที่อายุไม่เกิน สิบห้า ปีมีความสามารถในการร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะคะก็มาเข้าร่วมกิจกรรมนะคะของไปรษณีย์ไทยกันได้ในการประกวดร้องเพลงไปรษณีย์ไทยไทยลูกทุ่งแล้วก็ร่วม
ลูกทุ่งครับ
ลุ้นรับเงินรางวัลแล้วก็ของที่ระลึกจากไทยแอร์เอเชียด้วยนะคะ
ครับครับสำคัญอย่างยิ่งก็คือใบปลิวหรือแผ่นปลิวนี้นะครับที่ทางบุรุษไปรษณีย์แจกตามบ้านตามออฟฟิศต่างๆอย่าทิ้งนะครับ
อ่า มีแผ่นปลิวด้วย
อย่าทิ้งนะครับก็ให้ท่านเขียนชื่อที่อยู่ด้านหลังเบอร์โทรนะครับแล้วนำแผ่นปลิวนี้มาในงานที่ห้างไดนา
ค่ะ
นะครับหย่อนลงตู้ที่เรารับ
อย่าบอกว่าลุ้นโชค
ชิงโชคลุ้นโชคครับลุ้นโชคทุกวันมีรางวัลแจกให้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความมหาสนุกของไปรษณีย์ไทยจะร่วมกับจังหวัดสงขลานะครับให้มันสนุกสนุกสนานแล้วก็เรามีของรางวัลแจกเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆจากไปรษณีย์ไทย
ของรางวัลเป็นอะไรคะพี่แจ้รางวัลใหญ่รางวัลเล็กรางวัลมากน้อยแค่ไหน
ขออนุญาตอุบไว้ก่อนครับแล้วไม่มีจำหน่ายในท้องตลาดนะครับเรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆ
โอ้ย อ๋อ limited
ถูกต้องครับ
อ่าโอเคค่ะ
จากใจไปรษณีย์ไทยเลยครับ
คุณผู้ชมก็สามารถไปร่วมงานกันได้นะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพิธีการก็จะมีตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีเปิดเนี่ยจะอยู่ที่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะไปจนถึงวันที่
สิบสี่ ครับครับสิบสี่ถูกต้องครับ
เก้า ตุลาคมมีกิจกรรมต่างๆมากมายรวมไปถึงของที่ระลึกของสะสมต่างๆด้วยอ่ะก่อนจากกันวันนี้ให้พี่แจ้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับปีละครั้งนะครับและปีนี้เป็นปีแรกที่ไปรษณีย์ไทยจัดทุก ทุกภาคทุกเขตพร้อมกันก็คือเจ็ด
ค่ะ
แปด เก้า ซึ่งวันที่เก้าตุลาคมเนี่ยเป็นวันไปรษณีย์โลกเป็นเราก็อยู่ในสหภาพสากลไปรษณีย์ระหว่างประเทศแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ระหว่างประเทศมีการฝึกอบรมเทรนนิ่งแล้วก็พัฒนาบริการใหม่ๆเพื่อให้
อืม
กิจการของไปรษณีย์ประเทศต่างๆขับเคลื่อนไปสู่ทิศทางเดียวกันนะครับอันนี้ก็ขอฝากครับเจ็ด
ค่ะ
แปด เก้าพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับงานที่ระลึกวันไปรษณีย์โลกที่ห้างไดนาหาดใหญ่งานนี้สนุกเต็มที่รับของรางวัลมากมายและที่สำคัญก็คือนะครับ มีสาระมีประโยชน์เกี่ยวกับไปรษณีย์ไทยเพียวๆครับ
อ่าอันนี้ก็เชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมงานกันนะคะส่วนเราสองคนค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะไว้พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ